3 เดือนเกิด ของผู้ที่ได้ขึ้นชื่อว่าคนเกิดเดือนนี้ดวงพระดวงเจ้าดวงแม่พระ นะฮะอันดับที่1นะฮะก็คือคนที่เกิดเดือนพฤษภาคมนะฮะ2คนที่เกิดเดือนกันยายนและ3คนที่เกิดเดือนตุลา3เดือนนี้นะฮะ พฤษภากันยาตุลา นะครับ คนที่เกิดเดือนนี้เนี่ยจะมีความเป็น แม่เป็นพ่อสูงนะ ชีวิตของคนที่เกิดเดือนเหล่านี้นะครับไม่เคยอยู่คนเดียวเลยมีบริวารรายล้อมตลอด เป็นเสาหลักเป็นหัวหน้าเป็นผู้นำช่วยเหลือคนไม่ขาดสายดวงแรงดวงแข็งไม่ชอบไม่เชื่อคนง่ายมีความดุดันมีความซื่อสัตย์ตรงไปตรงมาและก็เป็นคนที่ไม่ยอมคนและก็ไม่กลัวใคร นะ คนที่เกิด3เดือนนี้เป็นคนกล้าฮะเป็นคนกล้าในการเสาะแสวงหาลู่ทางใหม่ๆในชีวิตทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยมักจะเป็นเจ้าคนในคนหรือว่ามักจะ มีกิจการของตัวเอง นะครับเป็นหัวหน้าคนนั่นเอง คนเกิด3เดือนนี้เป็นลูกน้องคนไม่ได้ฮะต้องเป็นใหญ่เป็นโตเท่านั้นถึงจะมีชีวิตที่ดีบริหารเก่งจัดการเก่งขี้เห็นใจขี้ใจอ่อนถึงแม้บุคลิกภายนอกจะเป็นดูเป็นคนหยิ่งๆเหมือนแบบ น่ากลัวแต่จริงๆแล้วเป็นคนจิตใจดี มีอะไรไม่สบายใจไม่พอใจคุยตรงๆได้เลย คนที่เกิด3เดือนนี้มักจะมีปัญหาเรื่องคู่ครองฮะบางคนอยู่เป็นโสดไปเลยมีคู่ครองยากมากมีแล้วมีเหนื่อยอีก หลายคนที่เกิด3เดือนนี้มักจะเป็นโสดเกือบร้อยละ 70% นะครับแล้วก็ปฏิบัติธรรมธรรมะธรรมโมไหว้พระสวดมนต์ทำทานทำบุญไม่ขาด จะมีเวลาในชีวิตเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้เยอะกว่า มีความวิชาการสูงฮะคุยเป็นหลักเป็นการ คุยเรื่องเพ้อเจ้อไม่ค่อยเป็นไม่ค่อยเก่งคุยการคุยงานดี บุคลิกดูเงียบๆแต่ถ้าได้พูดก็คือเป็นวิชาการเลยมีหลักการ มีคำพูดดีๆตลอด ไม่ค่อยจับกลุ่มสุงสิงนินทากับใครเพื่อนแท้เพื่อนสนิทมีน้อยมากเพราะ แทบจะไม่อยากคบกับใครเลยเพราะถ้ารู้ว่าคนนี้ไม่น่าคบก็ ไม่อยากคุยต่อละ เป็นคนหาเงินเก่งและเป็นคนที่ปนเปลเรื่องเงินกับบริวารนะฮะ ใช้เงินแก้ปัญหาจนหลายครั้งเนี่ย คนที่เกิด3เดือนนี้เก็บเงินไม่อยู่เพราะเหตุผลนี้เพราะว่าเป็นคนใจปั้มใจป๋าสปอร์ต ถ้าได้รักใครแล้วเนี่ยทุ่มเทสุดฤทธิ์ ช่วยเหลือสุดฤทธิ์ประเคนให้ทุกอย่าง นี่คือเรื่องราวเล็กๆของคนที่เกิดเดือนพฤษภาคมกันยาและตุลาคมนะครับ